สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านครับผมเดี๋ยวนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับเจเซ็นทรัลคาร์ติวนนท์สี่มานะครับเรามีรถดีรถสวยราคาถูกคัดสรรไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอนะก่อนอื่นนะครับลูกค้าเก่าก็จะทราบว่าผมเป็นคนทำรีวิวคลิปสดนะฮะผมถ่าย take เดียวจบนะลูกค้าไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วที่สำคัญนะฮะรถผมได้มาสภาพแบบไหนผมแค่ล้างสีและดูดฝุ่นนะฮะเอามารีวิวภาพสดๆชัดๆให้ลูกค้าได้รับชมกันนะครับตำหนิมีตรงไหนผมแจ้งรายละเอียดตามความเป็นจริงทั้งหมดนะลูกค้าเดี๋ยววันนี้นะครับเอาใจสายวอลโว่บ้างนะฮะลูกค้าผมแจ้งก่อนนะครับ วี ห้าสิบ เนี่ยได้มากี่คันก็หมดนะฮะเพราะว่าเป็นรถที่ขับดีมากแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะลูกค้าเป็นรถที่ขับสบายคล่องตัวนะฮะแล้วออกห้างใหม่แพงมากนะฮะสองล้านกว่าบาทนะขายมือสองนี่ราคาสะดุ้งเลยนะคะนะเดี๋ยววันนี้มาพบนะครับกับรถ Volvo นะครับคันนี้เป็น วี ห้าสิบ นะครับเป็นมินิแวนนะฮะเป็นรถที่สเปคไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะฮะลูกค้ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำและไม่เคยจมน้ำนะฮะแก้มหน้าแก้มข้างฝากระโปรงหน้าท้ายไฟหน้าไฟท้ายเดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะลูกค้าแล้วที่สำคัญนะครับได้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นด้วยนะลูกค้านะฮะมี rack มี roll bar หลังคาให้นะครับเกียร์ออโต้แอร์แบ็ก เอ บี เอส นะฮะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนยางสภาพแม็กสวยยางโยโกฮาม่าสภาพใหม่เลยนะฮะยางดอกยังหนาๆเลยนะลูกค้าใช้ได้อีกยาวๆเลยนะฮะนะฮะสีนี่บางเฉียบเลยนะได้เป็นสีขาวด้วยนะครับแก้มต่างๆฝากระโปรงหน้านะฮะองศาเข้ามุมหมดฮะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนแล้วนะฮะไฟหล่อมากนะครับไฟหล่อมากนะฮะแก้มนะฮะแก้มกันชนหน้าเข้ามุมเป๊ะเลยนะฮะ นะฮะซุ้มล้ออยู่ครบทุกด้านนะครับลูกค้านะฮะ สวยมากนะทุกคลิปเนี่ยผมจะพาลูกค้ามาดูตรงนี้นะฮะ นะฮะขอบประตูกับมันจะมียางชั้นสองอยู่ด้านในเห็นไหมฮะยังอยู่ครบนะยังไม่มีเปื่อยไม่มีลอกนะลูกค้านะพวกคิ้วยางขอบประตูเนี่ยฮะยังนุ่มหมดนะฮะบางคันพวกนี้เปื่อยฉีกขาดหมดแล้วนะคันนี้ยังดูดีนะฮะ roll bar หลังคา rack หลังคายังสวยกริบนะฮะ นะชุดพลาสติกต่างๆยังไม่มีกรอบนะลูกค้าเพราะว่ารถจอดในร่มนะฮะแผงจิ้งหรีดด้านหน้านะครับสังเกตดูนะลูกค้านะผมจะพามาดูนะยางชั้นสองยังนุ่มนะฮะยังชิดขอบกระจกอยู่นะคันนี้มีตำหนิตรงนี้ครับกระจกไปโดนก้อนหินมาตรงนี้นะครับทำให้ร้าวนะฮะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะ นะสั่งกระจกไปแล้วนะครับนอกนั้นกระจกเดิมทุกบานนะลูกค้านะฮะองศาเสากลางนะฮะชายบนยันล่างเข้ามุมเป๊ะเลยนะ นะฮะเข้ามุมเป๊ะเลยนะฮะสีนี่สวยมากนะครับเคาะนี่บางทุกจุดเลยนะฮะ เคาะนี่บางหมดเลยนะฮะยังไม่เห็นตำหนิเพิ่มนะลูกค้า นะฮะขอบชายล่างต่างๆยังดูดีนะฮะ คิ้วต่างๆนะฮะเข้ามุมหมดนะครับนะฮะไม่มีเปิดไม่มีอ้านะครับผมเปิดราคาเลยนะต้นคลิปเลยนะ ออกข้างใหม่สองล้านกว่าบาทนะฮะลูกค้ากับ Volvo วี ห้าสิบ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับขายเท่านี้พอนะ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทราคาสุดเร้าใจนะครับจัดไฟแนนซ์ท่วมยอดใช้เงินออกรถศูนย์บาทแน่นอนนะครับไม่ต้องใช้เงินดาวน์แม้แต่บาทเดียวนะครับลูกค้านะแล้วที่สำคัญนะครับซื้อสดเดี๋ยวผมลดให้นิดนึงนะฮะกับรถดีๆสวยๆไปใช้กันนะฮะแล้วตัวเนี้ยเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะฮะเป็นเครื่องยนต์เบนซินแล้วขับมากนะขับดีมากและนุ่มมากนะครับขับดีมากแล้วก็นุ่มมากนะฮะ นะฮะดีมากและนุ่มมากเลยลูกค้านะฮะไฟท้ายยังไม่มีด่างนะขอบไฟท้ายองศาเข้ามุมหมดนะฮะแก้มฝากระโปรงต่างๆนะฮะโลโก้ สองจุดศูนย์ โลโก้ Volvo นะครับโลโก้ วี ห้าสิบ ยังอยู่ครบนะฮะเซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้สี่จุดนะครับ ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะฮะชายบันไดชายพื้นต่างๆยังดูดีนะครับ ไม่มีแตกไม่มีลอกไม่มีเปื่อยนะครับลูกค้า บางคันได้มาเนี่ยพวกนี้รอยเต็มเลยนะฮะคันนี้สภาพยังสมบูรณ์ ได้เป็นมินิแวนด้วยนะครับลูกค้าและขับสบายนะ และเป็นรถยุโรปด้วยนะครับช่วงล่างแน่นมากครับ ลูกค้าเก่าที่ใช้ Volvo ก็จะทราบอยู่นะครับว่าช่วงล่างแน่นจริงๆนะฮะ นะครับ องศาฝากระโปรงท้ายเข้ามุมหมดนะฮะกิ๊บล็อกนะฮะ นะครับสีนี่ ผมเดินดูละรอบนึงอะผมตีไปเลยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกขึ้นไปนะฮะ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกนะฮะสียังสวยทั้งคันนะเป็นสีเดิมนะลูกค้าได้เป็นสีเดิมด้วยนะครับ นะฮะคิ้วยางต่างๆองศาฝากระโปรงหรือว่าประตูด้านหลังฝั่งซ้ายยังเข้ามุมนะฮะ ประตูแน่นมากแล้วที่สำคัญนะมี keyless ประตูทั้งสี่ด้านเลยฮะ keyless ประตูคืออะไร keyless ประตูคือเวลาเรากุญแจใส่ในกางเกงนะลูกค้าแล้วเราถือของเยอะๆเนี่ยเราสามารถเปิดประตูจากตรงนี้ได้เลยถ้ากุญแจห่างอยู่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะครับสามารถเปิดประตูได้เลยนะฮะกดเปิดนะฮะ นะฮะแก้มเสากลางนะฮะองศาเข้ามุมเป๊ะเลยนะฮะ ไม่มีเปิดไม่มีลอกไม่มีอ้าแม้แต่นิดเดียวนะครับลูกค้านะครับ ประตูสีนี่สวยมากนะครับ ประตูหน้านะฮะองศาฝาประตูนะครับเข้ามุมหมดนะครับทุกจุดเลยนะฮะ ถือว่าหารถคือจริงๆอ่ะมีขายกันเยอะนะ Volvo เนี่ยแต่มันอยู่ที่ว่ารถสภาพสมบูรณ์จะไปอยู่ที่ไหนนะลูกค้าไม่ต้องกลัวเรื่อง maintenance นะฮะ ช่างมีเยอะมากนะ Volvo นะช่างมีเยอะมากนะครับเพราะว่าไม่ใช่รถจีนนะฮะเป็นรถยุโรปนะฮะแล้ว Volvo ตอบโจทย์การใช้งานในเมืองไทยนะครับเพราะว่าขายในบ้านเรามาอย่างยาวนานแล้วนะครับ ดังนั้นรถทนมากข้างหน้าหล่อมากครับ ไฟเป็นไมเชนแล้วนะฮะเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนมีไฟตัดหมอกโรงงานให้นะครับ นะครับป้ายทะเบียนที่แกะไปเพราะไปคืนขนส่งนะฮะตอนนี้รถอยู่กรุงเทพนะครับเป็นป้ายกทมนะครับ โลโก้ Volvo กระจังหน้าต่างๆยังดูดีนะฮะซี่กระจังยังไม่มีหักนะครับชุดงานโครเมียมนี่เงาเลยนะบางคันเนี่ยพวกนี้ลอกหมดแล้วนะครับ คันนี้เงาวิ่งเลยนะฮะเงามากนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมภายในลูกค้าภายในดูดีมากนะกุญแจจะเป็นกุญแจแท้นะจะเป็นกุญแจแบบนี้นะครับ เป็นกุญแจแท้ ข้างในสุดคลาสสิกมากนะครับสุดคลาสสิกและดูดีมากนะครับ ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด อ่า นี่นะฮะ มันเป็นกุญแจไร้สายแล้วไม่อยู่ประมาณแสนปลายๆนะลูกค้าคือเบาะพวกเนี้ยเดี๋ยวผมทำสปาให้นะเบาะที่มีริ้วรอยอย่างเงี้ยผมมีน้ำยาชุบเบาะนะฮะเดี๋ยวเบาะเขาจะใหม่ประมาณอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมทำให้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำนะฮะนี่เป็นเบาะหนังแท้นะลูกค้าเบาะยังไม่เคยมีเปลี่ยนชิ้นนะฮะ ข้างในดูดีและสะอาดนะฮะมี memory เบาะให้สามตำแหน่งนะครับชุดพลาสติกต่างๆนะฮะตัวปรับเบาะเนี่ยยังไม่มีกรอบไม่มีหักไปไหนนะครับพวงมาลัยไม่มีด่างไม่มีลอกนะฮะเดี๋ยวให้กล้องซูมไปดูชุดหัวเกียร์กับชุดปรับเครื่องเล่นปรับแอร์นะ ไม่มีลอกไม่มีด่างไม่มีหลุดหายไปไหนนะฮะคอนโซลยังสวยมากนะครับ บางคันเนี่ยปุ่มเนี่ยถลอกไปหมดนะครับคันนี้ยังดูดีนะลูกค้า ยังดูดีมากนะครับ นะฮะ ระบบไฟแจ้งเตือนทำงานทุกจุดนะฮะแจ้งเตือนนะฮะทุกจุดเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดกระจกลงนะครับ เพื่อให้แสงเข้านะฮะเพราะว่าผมถ่ายคลิปเริ่มจะเย็นแล้วนะ นอกนั้นยังดูดีนะฮะน็อตไม่ประตูไม่เคยแกะนะลูกค้า นะน็อตเดิมหมดนะครับตะเข็บเดิมหมดทุกจุดนะครับ นะครับถือว่ายังได้สภาพสมบูรณ์เนี่ยยางกันกระแทกกันฝุ่นกันเสียงยังอยู่ครบนะฮะยางไม่มีฉีกนะชุดชายพื้นเนี่ยผมให้ดูพรมพื้นเลยนะ พรมพื้นมันจะแกะยากนิดนึง นะฮะมันเป็นพรมเดิมมานะครับพรมพื้นสะอาดมากนะลูกค้าให้ดูเลยนะสะอาดนะครับ นะฮะแผงประตูไม่มีแตกไม่มีบวมนะฮะมือเปิดประตูต่างๆปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกนะฮะโลโก้ต่างๆยังอยู่ครบหมดนะฮะแผงประตูหล่อมากนะครับ นะฮะดูดีสุดๆนะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มครับรถสองล้านกว่านะขายสองแสนนะลูกค้าดูดิสองแสนต้นๆนะ ราคาสะดุ้งเลยนะครับ จัดไฟแนนซ์ท่วมยอดแน่นอนเบาะหลังนี่แทบจะไม่มีร่องรอยของการใช้งานเลยฮะ มีรอยแต่มีน้อยมากนะลูกค้าปีกเบาะไม่มีแตกไม่มีฉีกขาดไปไหนนะครับ แผงประตูด้านหลังใหม่มากนะครับนะฮะมือเปิดประตูนี่ไร้ตำหนิเลยนะฮะ กีบล็อกต่างๆยังเข้ามุมหมดนะครับไม่มีเปิดไม่มีอ้านะฮะเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับลูกค้า นะครับ ข้างในถือว่ายังดูดีนะลูกค้าสภาพนี้นะ นะฮะรอยอาร์คเดิมโรงงานหมดนะครับทุกจุดนะฮะตะเข็บข้างนะฮะชายบนยันล่างเดิมโรงงานหมดนะครับ นะฮะนอกนั้นก็ยังไม่เคยมีถูกจิ้มหรือถูกชนใดๆทั้งสิ้นนะครับแผ่นพับเดิมหมดนะครับลูกค้านะฮะ ข้างหลังสภาพถือว่ายังสะอาดนะสภาพเนี้ยครับ นะอันนี้ก็จะเป็นที่เก็บของต่างๆนะฮะเนี่ยฮะเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่บล็อกเดิมนะฮะรถไม่เคยติดแก๊สนะครับรถใช้น้ำมันล้วนนะฮะยังอยู่ครบนะฮะถือว่ายังดูดีสุดๆนะลูกค้าชุดพลาสติกต่างๆนะฮะยางกันฝุ่นกันเสียงยังไม่มีฉีกขาดนะ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆนะครับ ประตูด้านหลังฝั่งซ้ายใหม่มากครับ ใหม่นะฮะมือเปิดไม่มีลอกนะฮะโลโก้เปิดกระจกยังอยู่ครบนะฮะ ไม่มีหลุดหายไปไหนนะลูกค้าเบาะข้างหลังในสภาพสวยสุดๆเลยนะ ผมใช้คำว่าหล่อสุดๆเลยดีกว่านะฮะ ก็จะมีเบาะเฉพาะเบาะคนขับข้างหน้านะครับที่มีริ้วรอยของของด่างของงาแต่เดี๋ยวผมใช้น้ำยาชุบสปาให้ใหม่นะครับเบาะเขาจะใหม่เลยนะฮะ ประตูด้านหน้าซ้ายนะครับสภาพสมบูรณ์มากนะครับคอนโซลเหมือนที่ผมแจ้งไปนะครับ ไม่มีด่างไม่มีลอกเลยบางคันได้มาคอนโซลมีรอยมีดรอยปากกาขีดเต็มเลยนะฮะรอยดินสอเด็กเงี้ยครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ กริปเลยนะ ใช้คำว่ากริปเลยนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องยนต์นะลูกค้าเดี๋ยวสตาร์ทให้ชมนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทนะครับ คือทีเดียวติดนะฮะลูกค้า แล้วคือนั่งในรถเนี่ยเสียงเครื่องนี้แทบไม่ได้ยินเลยนะ แทบไม่ได้ยินนะครับ เครื่องเงียบมากครับเนี่ยให้ดูนะแล้วห้องเครื่องสะอาดมากเหมือนที่ผมแจ้งมานะครับ คือใครได้คันนี้ไปคือคุ้มสุดๆนะ ห้องเครื่องสวยมากครับใช้คำว่าสวยมากแล้วแล้วก็สดมากนะสดตั้งแต่งานชุดพลาสติกงานชุดสายไฟงานท่อต่างๆนะฮะตะเข็บข้างฝากระโปรงหน้าไม่เคยแกะนะฮะนะฮะชายตะเข็บเดิมหมดนะฮะแผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานนะฮะลูกค้า นะฮะหล่อสุดๆนะใช้คำว่าหล่อสุดๆนะฮะนี่แผ่นกันความร้อนเดิมนะครับ ดูห้องเครื่องดูไม่ยากนะครับแก้มข้างเดิมหมดนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะฮะ แล้วผมแจ้งลูกค้าทุกคลิปเลยนะฮะว่า ไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทางผมอยู่ติวนนท์สี่ห้านนทบุรีนะครับผมเข้าใจลูกค้านะเพราะว่าผมจัดส่งให้ฟรีถึงที่บ้านนะลูกค้าบางทีผมเห็นใจนะลูกค้าซื้อรถคันนึงกว่าจะเก็บเงินได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ยมันเก็บยากนะฮะ แล้วลูกค้าตั้งใจจะเอารถไปใช้จริงๆดังนั้นซื้อกับผมผมไม่มีผิดหวังแน่นอนนะผมบอกก่อนนะเพราะรถทุกคันผมคัดสรรจากประสบการณ์และเทคโนโลยีในการซื้อเข้าตอนขายออกนะฮะผมก็คัดสรรเอามา service ก่อนส่งมอบให้ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้านะฮะได้ใช้กันยาวๆนะดังนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทางนะครับผมส่งให้ฟรีถึงที่บ้านเลยนะฮะไม่ผิดหวังแน่นอนรับประกันนะฮะจากหัวใจนะฮะขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับขอบคุณครับ